พารา เน่าสลายเพื่อที่จะ เป็นปุ๋ยให้ทุเรียนยอดออกมารากเขาก็เริ่มหากินได้เต็มที่
ที่ที่บ้านผมก็ทำนามันก็ไม่ดกแบบนี้เลยนะของสุดาฟาร์มนี่ดกมากเลยข้าวผมผ่านไปทุกวันเห็นดกจริงๆเลยครับขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ได้มีโอกาสทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ ต้นกล้วยสีเขียว หมักแล้วใช้กับข้าวแตกกอใหญ่ ทุเรียน แตกยอดเร็ว สวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปหมักกล้วยนะครับ เราต้องรู้จัก วิธีการเลือกต้นกล้วยที่เอามาหมักแล้วมีคุณภาพ ที่พืชต้องการนะครับนะครับต้นกล้วยที่เรา เลือกเอามาเพื่อหมักให้มีคุณภาพ ทางปุ๋ยมากที่สุดนะครับต้องเป็นต้นกล้วยที่มีลักษณะสีเขียวลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์ เม็ดนะครับที่เขาใช้ ตำ ส้มตำนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมก็เลยไปตัดมาเพื่อที่จะทำเป็น ปุ๋ยหมักหน่อกล้วยนะครับ นี่นะครับกล้วยที่เรา จะเอาไปทำปุ๋ยนะครับโดยการหมัก พี่น้องหากล้วยที่มีต้นเขียวๆลักษณะนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วย เม็ด นะครับต้นมันจะเขียวเกือบทุกต้น นี่แหละครับเดี๋ยวจะเอาต้นแบบนี้แหละครับ ประมาณห้าต้น ใหญ่ๆ ก็คงจะพอนะครับในการหมักถังขนาดสองร้อยลิตรนะครับ ครับเราทำปีละครั้งนะครับ แค่นี้เราก็ใช้ทั้งปีเลยนะครับถังขนาดสองร้อยลิตร ยังเหลืออีกด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยดูว่าขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาไป ที่ถังหมักสองร้อยลิตร สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับกล้วยที่สับแล้วนะครับ หัวเชื้อ ก็น้ำจุลินทรีย์ น้ำ อี เอ็ม นะครับหรือน้ำ หมักชีวภาพที่ผมเอามาจากสวนอีกสวนหนึ่งนะครับหนึ่งกิโล อันนี้มาเป็นหัวเชื้อนะครับ หากว่าเราไม่มีตัวนี้เราก็สามารถซื้อได้ในท้องตลาดนะครับ ก็ อี เอ็ม ทั่วไปนะครับแต่อันนี้ผมมีแล้วไม่ต้องซื้อเขานะครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี่ผมจะใส่ห้าลิตรเลยเนื่องจากว่า เราทำ สองร้อยลิตรนะครับถังขนาดใหญ่นี่แหละครับ ตอนนี้ก็จะเติมน้ำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับอันนี้ผมหมักใช้จริงนะครับพี่น้อง ผมใช้กับทุเรียนใช้กับข้าว กับต้นพืชทุกชนิดนะครับ นี่แหละครับ เทเข้าไป เทแล้วก็กวนนะครับ กวนให้น้ำกับ กากน้ำตาลมันเข้ากัน แล้วก็เทด้วยหัวเชื้อ นะครับซึ่งเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับเป็นหัวเชื้อ ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เคยทำนะครับเราก็ต่อยอดมาเรื่อยๆอันนี้ก็เกือบ หนึ่งปีเต็มนะครับผมเพิ่งซื้อกากน้ำตาลใส่ กากน้ำตาลนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นตัว หัวเชื้อ หัวอะไรนะครับเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ เขาจะได้กินกากน้ำตาลนี่แหละครับ เทหมดแล้วเราก็กวนนะครับ กวนให้กากน้ำตาลมันละลาย เมื่อเรา คน เห็นว่ามันเข้ากันแล้วนะครับ ก็เทหัวเชื้อเข้าไป นะครับอันนี้หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อขนาดสองร้อยลิตรก็ใส่ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าลิตรนะครับแต่อันนี้ผมใส่ เกือบยี่สิบลิตรเลยนะครับ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งเป็นเร็วนะครับ คนเห็นว่าน้ำมันเข้ากันแล้ว เราก็ กดเข้าไปนะครับ เวลามันเป็นมันจะมีกลิ่นหอม กล้วยเนี่ยเอาไปใช้กับ ข้าว กับพืชต่างๆนะครับ ส่วนผสมก็ตัวนี้หนึ่งแก้ว กับน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับพี่น้อง มันเป็นหัวเชื้อจริงๆนะครับ เวลามันย่อยสลายเสร็จเราก็ตัดหยวกกล้วยมาใส่เพิ่มอีกได้ นะครับพี่น้อง เมื่อใส่ลักษณะนี้แล้วนะครับ คือโดยปกติกล้วยมันก็จะลอยแล้วนะครับ หากว่าพี่น้องถามว่า จะเริ่มใช้ตอนไหนเริ่มเป็นตอนไหนเริ่มเป็นนะครับก็คงจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน หรือเป็นอย่างเร็วที่สุดก็ยี่สิบเอ็ดวัน แต่ต้องมีหัวเชื้อเก่าหากว่าใช้หัวเชื้อเก่านี่ประมาณยี่สิบเอ็ดวันก็ใช้ได้ หน่อกล้วยที่เราเอาไปใช้นะครับ พวกนี้มันจะจมนะครับ จมลงไปสนิทเลยนะครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้น้ำมันนิ่งก่อนผมเคยนำเสนอไปคลิป ต้นๆก็มีนะครับ ให้น้ำมันนิ่งแล้วก็ ให้เศษวัสดุจมลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู น้ำหมักชีวภาพที่ผมทำเป็นแล้วนะครับและใช้อยู่ทุกวัน นี่แหละครับพี่น้อง เวลาเราหมักนานๆไป มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับแต่อันนี้เป็นถังที่ผมทำหลายปีแล้วนะครับสามปีแล้ว คือเวลา ผมใช้หมดนะครับ ผมก็ตัดหน่อกล้วยมาใส่นะครับ แต่ไม่ได้เติม กากน้ำตาลนะครับ มันก็เลยเป็นสีลักษณะนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับกลิ่นก็หอมดี ให้ใช้ได้นานๆก็เอากากน้ำตาลมาใส่อีก นะครับเราก็ใส่ถังเก่า ก็ใช้ประมาณสองปีนะครับ แล้วก็ครบสองปีก็เอาพวกนี้ออกนะครับทำใหม่ นี่แหละครับเพราะว่ามัน มันย่อยสลายหมดแล้วนะครับเหลือแต่ใย เหลือแต่เส้นใยของกล้วยเราก็ ตัดเอากล้วย ต้นใหม่มาใส่นะครับส่วนน้ำก็คงเอาไว้เป็นหัวเชื้อต่อนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง คือเวลาเขาเป็นแล้วเขาจมลักษณะนี้แหละครับ นี่จมเขาจะไม่ลอยนะครับ และเราก็ได้ใช้ตลอดตลอด หาว่ารู้จักบริหารจัดการนะครับ มันก็จะได้น้ำหมักใช้ตลอดเลยนะครับใช้กับ นาข้าวหรือใช้กับ ต้นทุเรียน ใช้กับพืชผักต่างๆก็ หาว่าใช้วิธีการพ่นนะครับก็ ยี่สิบลิตรก็ประมาณหนึ่งแก้วนะครับใส่หนึ่งแก้ว นี่แก้วตัวนี้นะครับนี่ ยี่สิบลิตรกับหนึ่งแก้วตัวนี้ พอดีนะครับ หากเป็นต้นกล้วยก็ใส่สองแก้วก็ได้นะครับเพราะว่าต้นกล้วยนี่ เขาเป็นต้นที่ มีความอดทนนะครับเขาไม่แพ้ ไม่แพ้ง่ายๆนะครับแต่เป็นต้นอื่นๆนี่ ใส่มากไม่ได้นะครับเขาตาย นี่แหละครับ หากพี่น้องเอาไปใช้กับน้ำนะครับ น้ำเสียจากการเลี้ยงปลา ก็เอาน้ำนี้ นะครับไปเทใส่ เวลาเราจะใช้นะครับก็ เอาแกลลอนนะครับมาใส่ นี่แหละครับ ใส่มันก็เต็มเต็มแล้วก็ยกออก นะครับ แล้วก็ทยอยใช้กว่าจะหมดห้าลิตรนี่ก็ โอ้ใช้ได้นานนะครับมันเป็นหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อปุ๋ยเลยล่ะ นะครับ แปลกนะครับพี่น้องเอามือสัมผัสอย่างนี้มันมันจะเย็นเลยนี่ ไม่มีร้อนนะครับ แต่ สัมผัสไม่ให้โดนน้ำมันจะมีไอเย็นอุณหภูมิชื้นเย็นมานะครับ อันนี้คือข้อสังเกต เอาไปผสมฟางก็ได้ผสมฟางให้วัว ผสมหัวอาหารให้ปลาก็ได้นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้นำเสนอ น้ำหมักหน่อกล้วยนะครับนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นแล้วนะครับ ตลอดถึงการนำไปใช้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ